สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาแนะนำให้ชมกับ Mitsubishi Triton นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2011 นะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซลค่ะทุกท่าน คันนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล ขับขี่สบายใช้งานได้ปกตินะคะ รถสวยเดิมค่ะ ฝาหน้าไม่ขยับเครื่องเกียร์ดีนะคะ จัดทรงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ราคา 148,000 บาทค่ะทุกท่าน Mitsubishi Triton ปี 2011 เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันดีเซล สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนัดดูรถนะคะ ติดต่อสายตรงเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เพจอยู่ครบนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะคันนี้ เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ภายในก็สภาพเดิมๆนะคะ มีริ้วรอยร่องรอยกันบ้างตามอายุเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะคะ เลขไมล์ 100,000 กว่าโลค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบ สีสันโดยรวมไม่น่าเกลียด มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ แม็กสวยค่ะ จัดทรงมาหล่อๆพร้อมซิ่งนะคะ ใช้งานวิ่งทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบายเลยทีเดียว สนใจติดต่อสอบถามและนัดดูตัวจริงนะคะ เน้นโทรคุยกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย แอดมินเพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ หากถูกใจยังไงไปทดลองขับก่อนตัดสินใจค่ะ ดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ